ศาสตร์ทางวิศวกรรมอุตสาหการเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดเชิงระบบ และองค์ประกอบต่างๆของระบบการผลิต
โครงการระเบียงเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออก Eastern Economic Corridor หรือ อี อี ซี เป็นแผนยุทธศาสตร์ภายใต้ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาล ที่ส่งเสริมให้มีการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตของประเทศ โดยประกอบด้วย ห้า อุตสาหกรรมเดิมที่มีศักยภาพ ได้แก่ อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ อุตสาหกรรมการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ อุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร และ ห้า อุตสาหกรรมอนาคต ได้แก่ หุ่นยนต์เพื่ออุตสาหกรรม อุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ อุตสาหกรรมดิจิทัล อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร ด้วยเหตุนี้ ภาคอุตสาหกรรมการผลิตจึงมีความต้องการวิศวกรอุตสาหการ
ศาสตร์ทางวิศวกรรมอุตสาหการเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดเชิงระบบ และองค์ประกอบต่างๆของระบบการผลิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการออกแบบ การวางแผน การควบคุมการผลิต การบริหารจัดการทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับการผลิต รวมถึงการปรับปรุงกระบวนการ การพัฒนากระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ส่งถึงมือลูกค้าภายในระยะเวลาที่กำหนด ด้วยต้นทุนการผลิตที่ต่ำที่สุด ซึ่งศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมอุตสาหการนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการ
โครงสร้างหลักสูตรจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มวิชาหลักๆ คือ กลุ่มวิชาทั่วไปสำหรับนิสิตนอกสาขาวิชา และกลุ่มวิชาในภาควิชานะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น เก้า กลุ่ม
กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มวิชากระบวนการผลิตในอุตสาหกรรม การออกแบบและเขียนแบบสำหรับงานด้านวิศวกรรม รวมถึงการศึกษาด้านวัสดุศาสตร์สำหรับวิศวกร และการบรรจุภัณฑ์ทางอุตสาหกรรม
กลุ่มที่สอง กลุ่มวิชาสถิติและคณิตศาสตร์ประยุกต์ วิเคราะห์ทางสถิติ การควบคุมคุณภาพและการออกแบบการทดลองเชิงวิศวกรรม การหาคำตอบที่ดีที่สุดทางคณิตศาสตร์ การจำลองสถานการณ์ในโรงงาน
กลุ่มที่สาม กลุ่มวิชาการจัดการ ความปลอดภัย การบำรุงรักษา และสิ่งแวดล้อม การศึกษาความปลอดภัยในโรงงานอุตสาหกรรม การบำรุงรักษาเครื่องจักรเชิงป้องกัน การจัดการนวัตกรรมการผลิต และการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
กลุ่มที่สี่ กลุ่มวิชาการวิเคราะห์กระบวนการผลิต และการวางแผนการผลิต การวางแผนและควบคุมการผลิต การออกแบบสายการผลิต การศึกษางานในโรงงานอุตสาหกรรม และการออกแบบผังโรงงานและการจัดการคลังสินค้า
กลุ่มที่ห้า กลุ่มวิชาการวิเคราะห์การเงินและเศรษฐศาสตร์วิศวกรรม เศรษฐศาสตร์วิศวกรรม และการบัญชีต้นทุนอุตสาหกรรม
กลุ่มที่ หก กลุ่มวิชาคอมพิวเตอร์และระบบงาน การใช้งานหุ่นยนต์อุตสาหกรรมเบื้องต้น สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรมด้านต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์
กลุ่มที่เจ็ด กลุ่มวิชาโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน วิศวกรรมโลจิสติกส์ การจัดการวัสดุคงคลัง การขนส่งหลายรูปแบบ สิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม
กลุ่มที่ แปด กลุ่มวิชาที่เกี่ยวกับปฏิบัติการ ให้ความรู้เกี่ยวกับปฏิบัติการโครงสร้างโลหะ กระบวนการเชื่อมโลหะ แผนการสุ่มตัวอย่างเพื่อการยอมรับ การทำแบบหล่อทราย การสุ่มงาน การจัดสมดุลสายการผลิต การสอบเทียบทางมวล การประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในสถานที่ทำงาน เครื่องมือวัดละเอียด และปฏิบัติการด้านโซ่อุปทาน
กลุ่มที่เก้า กลุ่มวิชาเรื่องเฉพาะทาง สัมมนา ปัญหาพิเศษ และโครงงานวิศวกรรม นิสิตจะได้ความรู้จากการฝึกปฏิบัติในภาคอุตสาหกรรมการผลิต